สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปรางกับน้องทีโบนะคะ จะมาบวกเลขเป็นภาษาอังกฤษ บวกกับลบนะคะ ถ้าบวกจะพูดว่า plus นะคะ or add แต่ถ้าเป็นลบนะคะ จะเอาคำง่ายๆ เอาคำว่า minus แล้วก็ถ้าเท่ากับจะเป็น equal แม่ถามทีโบให้ทีแล้วให้ดูว่าทีโบจะตอบตัวเลขถูกหรือเปล่า Are you ready, ทีโบ
Yes, I'm ready. Yes, I'm ready.
Number one, 6 plus 5 equal
11.
10 minus 5 equal
5.
7 plus 5
12.
2 plus 3 equal
5.
6 minus 2 equal
4.
2 last one. 5 plus 4 equal
9.
9 minus 1 equal
8.
Alright แสดงว่าทีโบเข้าใจนะคะ ตอบถูกตอบได้ พ่อแม่เราไปฝึกกับลูกๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ